สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่ม กรรชัยฝากบอกไม่ต้องสาระแนหลังชาวเน็ตคอมเมนต์ถึงลูกสาวน้องมายูล่าสุดทางด้านของเมปฏิดาได้ออกมาโพสต์รูปของลูกสาวน้องมายูที่ได้แต่งตัวเลียนแบบตุ๊กตาดังในซีรีส์ยอดฮิต Squid Game ซึ่งได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์เหน็บเอาไว้ว่าอ้าวไหนบอกเด็กไม่เลียนแบบไงต่อมาทางด้านของหนุ่ม กรรชัยได้ตอบกลับผ่านรายการข่าวใส่ไข่โดยได้ชี้แจงเอาไว้ว่าน้องมายูร้องเพลงในเกมได้แต่ผมก็ไม่ได้ให้เขาดูนะเขาเห็นมาจาก TikTok แล้วบอกแม่แม่เขาเลยไปตัดชุดมาให้ซึ่งจริงๆตุ๊กตาตัวนี้เด็กเกาหลีเขาก็ชอบกันมันมีอยู่แล้วจริงๆก่อนจะทิ้งท้ายแบบจุกๆไว้ว่าไม่เป็นไรหรอกลูกผมผมดูแลได้คุณไม่ต้องมาสาระแนเรื่องลูกผมหรอกขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ